ใช้ดีมาบอกต่อครับ เราก็ยังอยู่ในหมวดของรองเท้าเดินป่าอยู่นะครับ ครั้งที่แล้วนี่คลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูได้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รองเท้าเดินป่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ แต่รอบนี้เป็นรองเท้าเดินป่าที่ค่อนข้างจะ safety นะครับ หมายความว่าหุ้มมาถึงข้อเลยนะครับ ตัวนี้ครับ Ultra Fastpack 3 นะครับ ตอนนี้ Ultra Fastpack นี่ไปถึง 4 ไปถึงรุ่น 4 รุ่น 5 กันแล้วนะครับ แต่อันนี้คือใช้มานานแล้วครับ Ultra Fastpack 3 แล้วก็อยู่กับเรามา 2-3 ปีแล้วเช่นกันนะครับ ตั้งแต่มาทำสวนลุงวอนแรก ๆ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมใช้ขึ้นเขานะครับ แล้วก็ค่อนข้าง safety ดีมากนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับ รองเท้า คู่นี้นะครับ ใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ยังไม่มีลอกเลยนะครับเขาซีลมาได้ดีมากตัวพลาสติกด้านนี้ก็ตามนะครับ ก็ยังไม่มีลอกออกมาจากตัวรองเท้าเลยนะครับ แข็งแรงดีมากนะครับไม่ได้ใช้แบบปกตินะ สมบุกสมบันเต็มที่นะครับ วิ่งเข้าป่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางจุดเนี่ยก็จะมีโดน กิ่งไม้หนักๆ ก็จะมีขาด แต่ก็เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะตัวนี้นี่ North Face เขาใช้เทคโนโลยีหลายตัวนะครับ มาทำเทคโนโลยีของการระบายอากาศนะครับ ผ้าระบายอากาศนะครับที่เป็น Gore-Tex ตัวนี้นี่ Fastpack ตัวนี้นี่เป็น Gore-Tex นะครับ สามารถที่จะกันน้ำได้พอสมควร แล้วก็ระบายอากาศได้ ระบายไอน้ำได้ ตอนเดินนะครับ จะมีไอน้ำออกมาจากเท้าเราก็คือไอของเหงื่อ มันจะทำให้ระบายอากาศออกมาแล้วก็เท้าไม่เปียกนะครับ ก็คือเดินแล้วไม่อึดอัดเท้า ส่วนอันนั้นน่ะเฉพาะตัวผ้าด้านนอกนะครับ ส่วน พื้นเป็นเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งก็คือ Vibram นะครับ พื้นตัวนี้นี่ออกแบบมาเพื่อการเกาะยึดโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นใส่คู่นี้เนี่ยลื่นยากมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นหินที่มีตะไคร่จับอยู่เยอะๆ ยังไงอันนั้นก็ลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ลักษณะการออกแบบของ Vibram นี่จะเป็นลักษณะของพื้นที่กันลื่นมาอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของลายต่างๆ บนรองเท้านี่อย่าคิดว่าเขา ใส่มาแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับ ในแต่ละลายเนี่ยเขาคิดมาหมดนะครับ ตัวนี้ลายลักษณะแบบนี้คือยึดเกาะนะครับ ลายลักษณะแบบนี้คือกันไถลนะครับสองฟากไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะมีการถ่ายแรงกันหมดนะครับ ในนี้เพื่อการยึดเกาะและก็กันลื่นนะครับ ในลักษณะของเอาปลายเท้าจิกนะครับ ตอนเดินลงนะครับ เอาส้นเท้า กดนะครับตอนเดินขึ้นพวกนี้นี่คือในทุกลายในทุกด้านเนี่ยเขาคิดมาหมดแล้วทั้งด้านซ้ายด้านขวาของรองเท้านะครับนี่คือเทคโนโลยีของตัวของ Vibram ที่ทำควบคู่ไปกับทาง North Face เขาเรียกว่าร่วมมือกันออกแบบตัวพื้นรองเท้าตัวนี้ขึ้นมา ตัวยางเนี่ย ตัวยางด้านหน้านี่นะครับด้านข้างนี่นะฮะก็คือยางกันกระแทกทั้งหมดนะครับเวลาเดินเนี่ยมันก็จะนุ่มเท้านะครับรองเท้าเดินป่านี่นะครับจะโดนออกแบบมาเพื่อแบกน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราเดินนะครับเราจะต้องแบกตัวของเป้ ซึ่งมีน้ำหนัก บางตัว60 ลิตรของผมเองใช้ประมาณ 30-40 ลิตรนะครับใช้40 ลิตร40 ลิตรก็หนักแล้วนะครับเพราะนั้น60 ลิตรเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยในการรับน้ำหนักส้นเท้าเขา จะหนานะครับเวลาเราแบกของเนี่ยเขาจะช่วยถ่ายน้ำหนักได้ดีมากเพราะว่าเป้เดินป่าเนี่ยจะแบกที่จะรับน้ำหนักที่เอวนะครับตัวของบ่านี่ไม่ค่อยรับน้ำหนักเท่าไหร่ก็ถ่ายลงมาที่เท้าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการยึดเกาะนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำหนักทำให้ตัวเป้รู้สึกเบาลงนี่คือคุณสมบัติของรองเท้าเดินป่านะครับวัสดุภายนอกทั้งหมดมีเหมือนเป็นลวดอยู่ด้านนอกนะครับเป็นไนล่อนแข็งๆนะครับอยู่ด้านนอกด้านในนี่ก็จะเป็นเยื่อของตัวของ Gore-Tex นะครับในจุดด้านหน้านะครับด้านหน้า ก็จะมีการหุ้มกันกระแทกนะครับบริเวณนิ้วโป้งนะครับบริเวณนิ้วเท้าจะได้รับการป้องกัน ทั้งหมดนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะได้รับการป้องกันเหมือนกันครับส้นเท้านะครับเผื่อว่าเราจะไปเกี่ยวอะไรเข้าหรือว่าไปสะดุดอะไรเข้าหรือว่าเรายกเท้าแล้วมันไปชนหินตัวนี้ก็ได้รับการป้องกันทั้งหมดนะครับ บริเวณ ข้อเท้าของเรานะครับก็มีการเสริมนะครับมีการเสริมป้องกันบริเวณด้านนี้นะครับทั้งสองข้าง นะครับตัวนี้นี่ เวลาเราเดินเนี่ยนะครับเดินป่าเนี่ยข้อเท้าเนี่ยอย่าพลิกเลยนะครับมันยากมากเลยก็ถ้าเราจะต้องพาตัวเองออกมาข้างนอกนะครับตัวนี้เขาก็จะรัดตัวข้อเท้านี้เอาไว้นะครับไม่ให้เกิดการพลิกนะครับนี่ช่วยได้เยอะนะครับคราวนี้ดูด้านหลังดูด้านใน ตัวด้านในนี่นะครับก็จะมีตัวนี่นะ insole เหมือนกันนะครับตัวนี้เอาออกมาได้ครับเดี๋ยวผมลองเอาออกมาให้ดู นี่ครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของ insole ด้านในนี้ก็จะบางๆนะครับเป็นฟองน้ำนะครับแต่พอเราใส่แล้วสบายกันกระแทกนะครับใส่แล้วสบายกันกระแทกเพราะตัวพื้นรองเท้าเขาก็ช่วยด้วยส่วนบริเวณลิ้นด้านหน้านี่ครับลิ้นด้านหน้า มันจะมีการเนี่ยครับ กันขึ้นมาถึงตรงนี้ ปกติเนี่ยถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ข้างล่างใช่ไหมครับก็อยู่แค่ข้างล่างแต่ตัวนี้รองเท้าเดินป่านี่เขาจะกันขึ้นมาสูงนะครับลิ้นจะเย็บติดกันกับตัวของรองเท้านะครับสูงมาถึงตรงนี้เลยนะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยนี่คือบริเวณที่กันน้ำนะครับเวลาเราเหยียบน้ำลงไปปุ๊บบริเวณนี้เนี่ยเขาก็จะกันน้ำให้เรานะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าจะลุยน้ำลุยได้เท่านี้แหละครับนะครับถ้าลุยมิด น้ำก็เข้าอยู่ดีนะครับลุยมิดน้ำก็เข้าอยู่ดีแต่ถ้าลุยป่าภาคใต้นะครับก็เท่าเอวน้ำมันเข้าอยู่แล้วเนี่ยครับคือข้อจำกัดก็คือเข้าได้แค่นี้นะน้ำนี่เขากันได้ประมาณนี้นะครับแต่กัน 100% ไหม ก็ต้องบอกกันตรงๆนะตรงนี้เลยว่าน้ำเข้านะครับไม่ได้กันน้ำแบบ 100% ที่คิดว่ามันจะต้องไม่มีน้ำเข้านะถ้าบอก Gore-Tex แล้วน้ำไม่เข้าน้ำเข้านะแต่มันไม่ได้ถึงขนาดที่เรียกว่าชื้นมากนะครับตัวนี้แห้งเร็วพอสมควรแต่ต้องถามว่าถ้าเอาไปเดินในป่าแล้ว น้ำเข้าเรียบร้อยแล้วเวลาเดินเดินได้ไหมมันก็จะมีการระบายออกพอสมควรครับแต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะว่า แห้งเลยแห้งสนิท ข้ามคืนก็ยังไม่แห้งนะครับเพราะนั้นเป็นรองเท้าที่เหมาะกับเดินป่าในลักษณะที่ไม่ได้ลุยลำธารมากนักนะครับลุยได้เล็กน้อยครับแค่ไม่ถึงตะตุ่มนะครับได้แค่นี้นะครับนะแต่เปียกไหมเปียกนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นแห้งไหมไม่แห้งนะครับก็ต้องเดินกันต่อไปทั้งแบบนี้นะครับถ้าโอเคเราก็ลุยกันได้จะมาลองใส่รองเท้ากันดูนะครับว่าใส่รองเท้าเดินป่านี่ใส่ยังไงอันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะอาจจะมีอีกหลายวิธีนะครับแต่อันนี้คือผมโดยปกติผมจะใส่แบบนี้นะครับผม ซีซ่า
One eternity later.
ก็ใส่รองเท้า
Eventually.
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูนะครับ เวลาเราดูรองเท้าเดินป่านะครับเลือกรองเท้าเดินป่านี่นะครับด้านหน้านี่เหลือไว้สักครึ่งเบอร์นะครับ เวลาเราเดินเนี่ยเท้าเราก็จะขยายขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราลงเนี่ยหัวแม่เท้าเราก็จะไปกดด้านหน้านะครับจะไหลลงไปข้างหน้าเรื่อยๆอันเนี้ยถ้าคับตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับถ้าพอดีตั้งแต่ทีแรกเลยเราจะเจ็บนะเดินได้ลำบากนะครับเจ็บบริเวณหัวเท้าด้านหน้าแล้วก็เวลาเราเลือกรองเท้านะครับด้านข้างนี่เขาจะกระชับนะครับเขาจะพยายามหนีบเท้าเราไว้นะครับไม่ให้หัวแม่เท้าเราดันไปข้างหน้ามากนะครับด้านหน้านี่เขาจะรัดไว้อยู่แล้วนะครับผมแทบไม่เคยถอดออกเลยนะหลายปีแล้วผมไม่ได้ถอดเลยนะจะซักก็ซักไปทั้งอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงให้แน่นครับจับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับจับตรงนี้ให้เรียบร้อยดึงให้แน่น นะครับนะพอดีผมจะรัดไว้หนึ่งรอบก่อน ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันจะดันเท้าตรงนี้ไว้นะครับไม่ให้มัน เท้าเลื่อนไปข้างหน้ามากนะก็ผมจะดันตรงนี้เอาไว้นะครับรัดไว้หนึ่งรอบแล้วเอามาเกี่ยวด้านข้างนี่ดูด้านข้างนี่เอาไว้เกี่ยว อย่างนี้ ผมรัดทุกอันครับ นี่ผมรัดอีกนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็มารัดตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ สองรอบเลยครับแล้วคราวนี้เราผูกหูกระต่ายแล้วครับ เชือกเหลือยาวไม่ต้องห่วงครับยัดเข้าไปข้างใน นะฮะอย่าปล่อยให้ลุ่งลิ่งนะครับอย่าปล่อยให้ลุ่งลิ่งผมมักจะยัดเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับเรียบร้อยดีเห็นไหมครับเรียบร้อยดีนะ คราวนี้ ทำไมครับเพราะว่าเราเดินไปแล้วมันแกว่งพอแกว่งแล้วเนี่ยตัวเงื่อนตรงนี้จะหลุดหลุดแล้วก็รองเท้าเราก็จะคลายตัวนะครับตรงนี้ผมเหน็บไว้เลยนะ เสร็จแล้วเอากางเกงขายาวเดินป่าใส่กางเกงขายาวนะฮะ เพราะว่า ตัวของ กิ่งไม้ใบไม้มัน จะขูดได้นะครับรัดไว้นะครับครอบไว้ให้มิดแบบนี้นะครับตัวเชือกก็จะไม่ไหลออกมาเกะกะนะครับถ้าขืนเชือกรองเท้าหลุดตอนเดินมันจะสะดุดได้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้เรียบร้อยไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับมันก็จะไม่เกะกะนี่ครับทั้งสองข้างใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะกระชับพอดี อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทดลองการเดินกันดูครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าป่าครับนี่นะครับ เราก็มาอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ในบริเวณของสวนลุงวรนะพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมบุกเบิกนั่นแหละนะครับแล้วก็ในตอนแรกก่อนที่เราจะทำถนนหนทางพื้นที่จะเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยรองเท้าคู่นี้แหละครับที่เราใช้ใส่นะครับแล้วก็เดินไปเพื่อจะปักหมุด เอารถเข้ามาทำถนนนะครับเดี๋ยวเราผมลองพาเดินดูครับแล้วก็จะเห็นภาพนะครับผมเส้นทางที่เห็นเนี่ยนะครับจะมีอันนี้เราตัดแล้วนะครับเราตัดแล้วนะครับมันก็ยังมีต้นไม้ขึ้นอยู่ตลอดทางเห็นไหมแล้วก็จะมีตอเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ตลอดเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ใส่กางเกงขายาวหรือรองเท้าหุ้มส้นดีๆแล้วนะครับเวลาเข้าไปในข้างในเนี่ย เข้าป่าเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับใบไม้พวกนี้สังเกตดูครับมันจะสูงเนี่ยเท่านี้ เห็นไหมครับมันจะสูงเท่านี้เพราะนั้นถ้าไม่ใส่ตัวของหุ้มส้นแล้วก็ไม่มีกางเกงขายาวพวกนี้มันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้อันนี้มันยังดีที่เป็นใบไม้แต่ถ้าเป็นหนามเล็กๆหรือตอไผ่เล็กๆมันจะบาดเลยนะครับทำให้เกิดบาดแผลได้เพราะนั้นพวกนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมการให้พร้อมนะครับสั่งแต่งกายให้รัดกุมใช้อุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสมนะครับสำหรับการเดินเข้าไปในป่าอ้าวมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนเดินขึ้นมาอยู่ด้านบนต่อไปก็จะเป็นการทดสอบการลงนะครับลงจากบริเวณสูงลงไปที่ต่ำนะครับพื้นที่ค่อนข้างที่จะลาดชันพอสมควรนะครับแต่อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ชันมากแต่ก็เดินยากเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกนะลองดูครับเวลาเดินลงจะเป็นยังไง เนี่ยครับ รองเท้าจะช่วยยึดเกาะอย่างมากและเห็นไหมครับหน้าเท้า นะครับบริเวณนิ้วโป้งนะครับจะไถถลายลงไปด้านหน้านะครับเนี่ยครับตลอดทางเลย เห็นไหมครับ ถ้า เป็นรองเท้าที่พอดีเท้าเลยนะครับนิ้วโป้งจะเจ็บมากเลยในการเดินลงแบบนี้นะครับ เนี่ยต้องเลือกรองเท้าเบอร์รองเท้าให้พอดีด้วยนะครับควรจะไปเลือกนะครับ แต่ถ้าซื้อคู่แรกแล้วคู่ถัดไปก็ไม่เป็นไร นี่ครับ นะครับ พวกของเห็นไหมครับดินพวกนี้นะครับร่องมันต้องลึกหน่อยนะครับเพื่อให้มันเกาะดินนะครับอันนี้ถือว่าไม่ได้ลึกมากนะครับแต่ก็ช่วยเกาะได้ดีนะครับร่องนี้ต้องลึกนิดนึงเวลาตะกุยดินอย่างนี้ เนี่ยครับขาลงเนี่ยนะ มันจะช่วยเราเบรกตัวเองได้ดีรองเท้าจะพอดีตัวเลยครับรองเท้าจะพอดี นะครับพวกของพืชพันธุ์ต่างๆนะครับพื้นรองเท้าช่วยได้มาก นะครับพื้นรองเท้าช่วยได้มาก พวกนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ การเดินป่า ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับทั้งรองเท้านะครับกางเกงนะครับเสื้อผ้านะครับมันก็จะทำให้การใช้ชีวิตนะครับการเดินชมธรรมชาติของเราในป่านั้นนะ มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งกังวลกลัวที่จะ ข้อเท้าพลิกนะครับหรือกลัวที่จะโดน เสี้ยนหนาม ต่ำนะครับใส่เสื้อผ้าให้ถูกต้องนะครับใส่กางเกงให้ถูกต้องใส่รองเท้าให้ถูกต้อง ช่วงนี้ผมแนะนำเป็นลักษณะของอุปกรณ์นะครับเดินป่านะครับก็จะเป็นตั้งแต่รองเท้าไล่ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อต้องการให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้รับประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่ป่านะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับได้อย่างมีความสุขนะครับเหตุผลครับที่ทางสวนลุงวรได้เริ่มแนะนำอุปกรณ์ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำไปใช้กันนะครับอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับใช้ดีจึงบอกต่อครับ